สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้เราเจอกันในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรุ่งนี้วันศุกร์นะฮะอย่าลืมนะครับ MotoGP ลงสนามแล้วในรอบซ้อม เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง นะครับไปติดตามรายละเอียดในหน้าชุมชนช่องนี้นะครับผมได้ลงโปรแกรมการแข่งขันตารางเวลาไว้แบบละเอียดยิบเลยนะฮะแล้วก็ใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์นะครับจะได้ไม่พลาดชมนะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบ เอฟ พี หนึ่ง ซึ่ง เอฟ พี หนึ่ง แน่นอนว่านักแข่งทุกคนก็จะต้องลงสนามเพื่อที่จะทำความคุ้นเคยแล้วอีกอย่างมูเจโร่เนี่ยไม่ได้แข่งนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยดังนั้นมันอาจจะมีอะไรที่อาจจะไม่คุ้นชินกันหรือเปล่านะจริงอยู่นะนักแข่งหลายคนอาจจะไป ลงซ้อมนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยลงซ้อมลง test เป็นการเฉพาะกิจ แต่ถ้าโดยรวมเสร็จปุ๊บเนี่ยโดยการที่มันมันว่างเว้นไปปีหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องทำความคุ้นเคยกันไปแต่ เอฟ พี สอง เนี่ยสำคัญนะฮะ เอฟ พี สอง เนี่ยอาจจะแบบว่าชี้เป็นชี้ตายนะครับในห้าคันแรกว่าใครจะหลุดเข้าไปใน คิว สอง ขนาดนั้นเลยทีเดียวดังนั้นก็อย่าพลาดนะครับช่องทางการรับชมเวลาต่างๆก็อยู่ในรายละเอียดในช่องหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้นะครับทุกคนแต่ก่อนจะลงสนามในพรุ่งนี้วันนี้เรามาทำความรู้จักกับแทร็กแห่งนี้กันนะครับสำหรับมูเจโลเซอร์กิตในอิตาลีนะฮะก็ต้องเรียกว่าเป็นสนามเก่าแก่สนามหนึ่งเลยทีเดียวนะเพราะว่าจริงๆแล้วประวัติของมันเนี่ยก็คือก่อสร้างมา มามันมันมันเป็นถนนมาก่อนฮะ เป็นถนนมูเจโลเมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่ปี ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ทุกคนนับนิ้วด้วยฮะกี่ปีแล้วโอ้ นี่มันปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดร้อย ร้อยห้าร้อยหกปีแล้วนะโอ้โห ร้อยกว่าปีอะนะฮะนั่นก็คือมันเป็นที่มานะครับแล้วก็ก่อนที่จะเรียกว่าถูกดัดแปลงเป็นสนามแข่งรถในที่สุดนะฮะซึ่งก็รองรับการแข่งขันทั้งสองล้อแล้วก็สี่ล้อนะเป็นสนามที่ตั้งอยู่บนหุบเขาครับ อาจจะเรียกว่าเป็นบรรยากาศของคือถ้าพูดภาษาบ้านๆก็เหมือนอาจจะดูต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกนะฮะถ้าเป็นเป็นบ้านเราประมาณนั้นนะฮะดังนั้นมันก็จะมีทิวทัศน์ที่ค่อนข้างจะเป็นธรรมธรรมชาติอยู่ชัดเจนนะครับนั่นก็คือเป็นเป็น location หลักๆของสนามแห่งนี้ <coughs> แล้วก็ ถูกบรรจุขึ้น มาแข่งขัน MotoGP ซึ่งสมัยนั้นเรายังไม่ได้ว่าเรียกเป็น MotoGP ไงอาจจะเป็น จี พี ห้าร้อย World จี พี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก กี่ปีมาแล้วฮะกลางยุค เจ็ดสิบ นะครับนั่นก็คือเป็นการสตาร์ทเริ่มแรก แล้วก็ใช้แข่งขันมาโดยตลอดนะฮะก็คือแข่งขันทั้งในรุ่นของเอ่อ World จี พี นะฮะแล้วก็ทั้งอย่างที่ผมบอกไปก็ ทั้งสองล้อสี่ล้อรายการระดับโลกเนี่ยต่างก็ไปแข่งขันกันที่นั่น จะบอกว่าเป็นสนามที่มีความคลาสสิกคือคือมันเป็นสนามยุคเก่า แต่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ Ferrari นะฮะ Ferrari ก็เป็นรถของแบรนด์สัญชาติอิตาลีเนี่ย ก็ไปเรียกว่าซื้อสนามนี้ไว้ เพื่อที่จะอะไรฮะเพื่อที่จะใช้เป็นสนามในการทดสอบในการ test ส่วนตัวของพวกเขา แล้วก็หลังจากนั้นมาเมื่อ Ferrari ซื้อมาปุ๊บก็มีการปรับปรุง modify ขนาดใหญ่ฮะ ก็เรียกว่า มูเจโล่ในแบบเดิมๆแบบเก่าๆที่คุ้นเคยกันก่อนหน้านั้นเนี่ยกลายเป็นว่า Ferrari ก็ทำให้มันหรูหราอลังการขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยสนามนี้อาจจะเรียกว่ามันมันอยู่ในเชิงเขานะครับมันมีโอกาสที่น้ำป่าจะไหลหลากลงมาท่วม มันมีหลายปัญหานะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่อาจจะเป็นความกังวลแล้วมันก็ตั้งอยู่ในที่ที่แบบว่า มันมีแหล่งชุมชนนะฮะอยู่ตรงนั้นมันเคยมีนักแข่งนะครับนักแข่งที่ช่วงลงไปเอารถลงไปเอาไป ลงสนามปรากฏว่าแหกโค้งออกไปนะครับหลุดแล้วก็พุ่งชนบ้านนะฮะบ้านคนเนี่ย ทำให้มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นด้วยในเมื่อก่อนรู้สึกว่าจะมีเป็นหนูน้อยวัยแค่ไม่กี่เดือนด้วย มันก็เลยทำให้พอ Ferrari เนี่ยเรียกว่าเขามาเทคโอเวอร์ตรงนี้ไปปุ๊บเขาก็เลยจัดการ modify ทุกสิ่งอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยนะฮะ ทางหนีทีไล่ในการที่จะหนีน้ำท่วมหนีอะไรก็ถูกสร้างแบบว่ามีช่องทางหลายๆอย่างนะครับที่จะทำให้แบบว่าใช้ ถ้าเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะออกไปจากตรงนั้นได้ทันท่วงทีในในหุบเขาตรงนั้นนะฮะ แล้วก็ layout สนามต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำแพงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ที่เราคิดว่ามันใกล้กับหมู่บ้านเกินไปนี่ก็ถูกสับเปลี่ยนถูกโยกย้ายนะฮะเลยกลายเป็นมูเจโร่ณปัจจุบันนี้ ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน track ที่ค่อนข้างที่จะบอกว่า ครบครันทุกสิ่งอย่างจริงอยู่ครับว่ามันอาจจะถูกสร้างมานานหลายสิบปีแล้วก็จริงแต่ทุกคนเชื่อไหมว่านี่คือสนามที่ มีทางตรงยาวยาวที่สุด ทางตรงนี่ยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรกับอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเมตรยาวมากฮะ ดังนั้น top speed สูงสุดที่เกิดขึ้นใน MotoGP เนี่ยเอาทั้งหมดเลยนะฮะ all time record เนี่ยถ้าเรายังไม่นับปีนี้ก็คือปีนี้น่าจะไปเป็นที่โลเซลกาตาถูกไหม แต่ที่เอาเป็นที่ผ่านมาเนี่ย จะต้องเป็นที่มูเจโร่แห่งนี้ เรียกว่าก่อนที่โยฮันซาโกจะกดไปสามหกสองเนี่ยอังเดรียโดวิโซโซกดไปรู้สึกประมาณสามห้าหกถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะสามห้าหก ก็กดไปที่มูเจโร่แห่งนี้แหละ เป็นสนามมีความคลาสสิกในความเป็นยุคเก่าแต่มีมีทางตรงที่ยาว นะฮะแล้วก็มีเรียกว่าความกว้างของ track ที่ค่อนข้างกว้างครับ ก็คือ สิบสี่ เมตร ค่อนข้างกว้างนะ สิบสี่ เมตรเนี่ยเรียกว่าบานโค้งได้เต็มที่หลายสนามนะครับที่มีความกว้างของของ track เนี่ยจากฝั่งซ้ายจรดฝั่งขวาเนี่ยแค่ สิบสอง เมตร สิบสาม เมตร อันนี้เยอะ แต่ สิบสี่ เมตร สิบห้า เมตรเนี่ยอันนี้ค่อนข้างที่จะเรียกว่ากว้างนะฮะ แปลกไหมก็แปลกนะฮะก็คือสนามที่สร้างมานานแต่อย่างที่บอกคือเราต้องยกความดีความชอบให้กับ Ferrari ด้วยนะครับในการที่จะ modify มีโค้งทั้งหมด สิบห้า โค้งครับ สิบห้า โค้งนี่ก็จะแบ่งออกเป็นโค้งซ้ายนี่หกโค้ง โค้งขวาเนี่ยเก้า ก็วิ่งปกตินะครับวิ่งจากฝั่งซ้ายมาขวา อ่านะครับตาม basic ของสนามแข่งทั่วๆไป แล้วก็เป็นโค้งที่ส่วนมากจะเป็นโค้งความเร็วสูงฮะ คือแทบทุกโค้งเนี่ยจะเป็นโค้งที่ใช้ความเร็วเนี่ยผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไป บางโค้งเนี่ย เกือบเกือบสองร้อยเสียด้วยซ้ำ นี่ก็คือถ้าใครจะมามองดูศักยภาพความแรงความเร็วของเครื่องยนต์แต่ละค่ายแต่ละคนเนี่ย มูเจโลแห่งนี้นะครับเป็นสังเวียนที่วัดสิ่งเหล่านี้ได้ชัดเจนตรงโจทย์แน่นอน โค้งความเร็วต่ำอาจจะไม่ค่อยมีฮะ ทุกคนว่าเข้าโค้งหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนี่เร็วไหมเร็วมากฮะ แล้วมันก็จะมีโค้งที่ต่อเนื่องกันอยู่เนี่ยก็หลายจุดเหมือนกันนะฮะก็คืออย่างโค้งสองโค้งสามนะฮะอันนี้ก็คือต่อเนื่องสามารถที่จะแซงกันได้นะฮะตรงนี้แล้วก็จากสามอ่าจาก จากสามอ่าไม่ใช่จากสี่ไปห้าอย่างนี้นะฮะ แล้วก็โค้งสิบเอ็ด นะฮะสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยตรงนี้มันมันก็จะมีโค้งที่มันมีความต่อเนื่อง ดังนั้นที่ใครที่มาเกิน limit แล้วก็เรียกว่า ยกลึกเกินไปหรือว่าบางทีก็ยกบานเกินไปอย่างเงี้ยเสร็จแน่นอนฮะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือมันเป็นทางทางบางทีโค้งเนี่ยลงเนินด้วย นะหรือบางทีโค้งขึ้นเนินเอาง่ายๆว่ามีลงเนินขึ้นเนินเพราะว่าด้วยความที่ character ตรงสนามเนี่ยมันสร้างอยู่บนหุบเขาฮะ มันก็เลยสร้างตามเรียกว่าเป็นภูมิประเทศของจุดนั้นๆมันอาจจะไม่ใช่พื้นที่ราบ เราอาจจะมองนะฮะว่าเออโลเซลกาตาเนี่ย ทำไมถึงเป็นชัยชนะเป็นความสำเร็จของทีมนั้นทีมนี้คนนั้นคนนี้ ก็โลเซลกาตาเนี่ยอาจจะเป็นพื้นราบฮะทุกคนตั้งอยู่บนทะเลทรายราบๆเลยนะฮะ แต่ที่มูเจโร่นี่ไม่ใช่ฮะมูเจโร่เนี่ยคุณจะต้องดันเนินคุณจะต้องลงเนิน ดังนั้น การใช้เบรกใช้อะไรก็แล้วแต่ก็จะต้องแบบว่าหนักหน่วงรุนแรงพอสมควรนอกจากจะใช้พละกำลังเครื่องยนต์แล้วเนี่ยยังจะต้องอาศัยทักษะการควบคุมรถในความเร็วสูงแม้กระทั่งโค้งก็ยังต้องความเร็วสูงเลยไม่ใช่ว่าทางตรงยาวอย่างเดียวนะโค้งก็โค้งความเร็วสูงนี่เยอะหนักอยู่เหมือนกัน นี่คือเป็น character คร่าวๆของสนามแห่งนี้ พูดมาถึงตรงนี้ทุกคน เดาออกไหมฮะว่าน่าจะเข้าทางใครน่าจะเข้าทางนักแข่งคนไหน พูดยากฮะเพราะว่า มองดูห้าสนามที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทำให้เราต้องเรียกว่าฉุดคิดว่าเอ๊ะเอ๊ะทำไมคนนั้นหายไปไหนในสนามนี้ควรจะมาเอ๊ะคนนี้โผล่มาได้อย่างไรนะครับทั้งที่น่าจะเป็นคนนั้นมากกว่าผมได้วิเคราะห์ให้ดูใน หลายๆคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าการแข่งขันค่อนข้างสูงฮะในปีนี้ ดังนั้นก็จะบอกว่าความสำเร็จในอดีตจะใช้อ้างอิงได้มากน้อยเพียงใดเนี่ยมันก็ไม่ชัวร์นะฮะอย่าบอกไว้ก่อน <laughs> อาจจะเคยมาดีนะครับอาจจะมาไม่ดีก็ได้ในในในปีนี้นะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของตัวเลขกันหน่อยฮะสถิติต่างๆที่เกิดขึ้นถามว่าใครเป็นราชาตัวจริงเสียงจริงของมูเจโร่ก็ต้องเป็นเด็กถิ่นละฮะเด็กแต่เป็นเด็กถิ่นรุ่นเก่าแล้ว วาเลนติโน รอสซี่ครับพ่อหมอของเราในวัย สี่สิบสอง ตอนนี้ ก็แน่นอนฮะรอสซี่เนี่ยเป็นแชมป์ตั้งแต่ ขึ้น Yamaha มาเนี่ยเรียกว่าเหมาแทบจะผูกขาดนะเจ็ดสมัยแล้วไม่แบ่งให้ใคร นั่นก็คือความความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้น หลังจากที่รอสซี่อาจจะเรียกว่า ถึงจุดอิ่มตัวแล้ว คนที่มาสานต่อ ความยิ่งใหญ่ตรงนี้ก็คือ Yamaha อีกคนหนึ่งฮอร์เฮ โรเลนโซ เจ แอล เก้าเก้า กดไปหกสมัยฮะ ก็เรียกว่าจาก Yamaha สองคนนี้ก็เจ็ดจากรอสซี่แล้วก็หกจากโรเลนโซ เรียกว่าไร้เทียมทานนะฮะ แต่โรเลนโซก็ไปชนะก็คือถ้าในนาม Yamaha ก็คือในปี สองพันสิบหก หลังจากนั้นมา Yamaha ก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่หลังจากเปลี่ยนแปลงเรื่องของยางจากบริสโตนเป็นมิชลิน เปลี่ยนแปลงจาก อี ซี ยู ของใครของมันเป็น อี ซี ยู กลาง ชัยชนะก็เริ่มที่จะหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะฮะกลายเป็นของ Ducati กลายเป็นของ Honda นั่นก็คือเกิดขึ้นมานะฮะ แต่ถ้าจะบอกว่ารอสซี่อาจจะสถิติเหนือกว่าก็คือเจ็ดปีเนี่ยเอ้ยเจ็ดสมัยเจ็ดปีอะ แต่โรเลนโซก็อย่าลืมนะโรเลนโซก็ยิ่งใหญ่เรียกว่ายิ่งยิ่งใหญ่เทียบเท่ารอสซี่เลยล่ะ หรือถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะเหนือกว่าด้วยตรงที่ว่า โรเลนโซสามารถที่ชนะที่มูเจโร่ด้วยรถแข่งสองค่าย ก็คือชนะที่ Yamaha แล้วห้าครั้งนะฮะแล้วก็มาชนะที่ Ducati อีกครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นฤดูกาลที่สองของเขานะครับที่ย้ายมาอยู่ Ducati เห็นไหมฮะ แล้วหลังจากนั้นมาก็ปี สองพันสิบเจ็ด โดวิโซโซก็ชนะไปด้วยรถ Ducati ปี สองพันสิบแปด มาร์ค มาเกซก็ชนะไปนะฮะ อ่าไม่ใช่ปี สองพันสิบแปด ก็เป็นโรเลนโซชนะไปด้วยรถ Ducati Ducati ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ สองพันสิบเก้า ก็คือดาริโอ เปโตชี เรียกว่าสามปีหลังมาเนี่ยหลังจากการแข่งขันเพราะว่าปี สองพันยี่สิบ ไม่มีการแข่งขันฮะ cancel ไปเพราะเรื่องของโควิด สิบเก้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เนี่ย Ducati เหมาแล้วเหมามาจากนักแข่งสามคน สิบเจ็ด โดวิ สิบแปด โรเลนโซ สิบเก้า เปตูชี โอ้โหนะแล้วก็เป็นนักแข่งอิตาลีนะบ้านเกิด สองคนเลยทีเดียวนะฮะเด็กถิ่นสองคน แต่มาร์กก็ชนะฮะมาร์กไปชนะในปี สองพันสิบสี่ ครับ อ่าชชนะไว้ แล้วก็คนที่คว้า pole เยอะสุดก็แน่นอนนะก็เป็น The Doctor เช่นเคยครับเพราะว่าชนะตั้งเจ็ดแล้วก็คว้า pole เยอะสุดในที่นี่แล้วก็ตามมาด้วยด้วยเปโดซ่านะฮะแล้วก็มาร์คมาเกตอย่างล่าสุดในปี สองพันสิบเก้า ที่ลงแข่งมาร์คก็ คว้า pole ที่นี่นะครับแต่ไม่ชนะ เจอ Ducati ลุง Ducati ก็เรียกว่าขึ้นมาทั้งแผงนะทั้งโดวินะครับทั้งเปตูชี่สองคนจากทีมโรงงานนี้ขึ้นมาแล้วก็พ่วงด้วยแจ็คมิลเลอร์อีกคนหนึ่ง นี่ก็คือเป็นสถิติต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะฮะทุกคนทีนี้เราเราได้เห็นเราจะอ้างอิงจากความสำเร็จได้ไหมในวันเก่าๆแน่นอนอ้างไม่ได้ครับเพราะว่า รอสซี่เป็นราชาแห่งสนามนี้ก็จริงแต่ณตอนนี้รอสซี่ในวัย สี่สิบสอง ปี พละกำลังเรี่ยวแรงเขี้ยวเล็บต่างๆมันก็หมดไปตามกาลเวลาตามธรรมชาตินะฮะ แต่สิ่งที่รอสซี่เขาทำไว้ก็แน่นอนนะฮะว่ามันยิ่งใหญ่เกินที่จะมีใครทำได้แล้วในที่นี่ หน้าที่ของนักแข่งในทุกวันนี้ยุคนี้หรือว่ายุคต่อๆไปก็จะต้องพยายามทำลายสถิติของรุ่นพี่อย่างรอสซี่อย่างโรเลนโซที่เขาทำไว้ นะฮะ นั่นก็คือเราจะไปอ้างอิงว่าเฮ้ยรอสซี่ต้องมาเพราะชนะเยอะสุดจะไปบอกงั้นแสดงว่าคุณดู MotoGP ไม่เป็น <laughs> ก็นักแข่งทุกคนเนี่ยเป็นแทบจะเป็นรุ่นลูกของรอสซี่ได้แล้วนะครับเราก็ไม่ควรที่จะเอารอสซี่เนี่ยเก็บมามาคิดเป็นแบบว่าเฮ้ยต้องมาแน่ๆอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ แต่สถิติก็คือสถิติตำนานก็คือตำนานตัวเลขประวัติศาสตร์ใครสร้างขึ้นไว้ในอดีตเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เราก็ต้องชื่นชมกันไปนะครับในความยิ่งใหญ่ในวันวานแต่ในในปัจจุบันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะหน้าที่ของเด็กๆเขานะฮะว่าจะ ทำลายสถิติที่รอสซี่ทำไว้ได้หรือเปล่าก็ว่ากันต่อไปตรงนั้นเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างนะฮะ ทีนี้ มาถึงตรงนี้กลายเป็นว่า ก็มีมาร์คมาเกตนะฮะที่มีสถิติที่สวยหรูที่สุดที่ยังลงแข่งอยู่ก็คือคว้า pole แล้วก็ชนะ แล้วก็ดานิโลเปทูชีแต่เปทูชีก็คือเขาไม่ได้อยู่ใน Ducati แล้ว อ่านะฮะเขาอยู่ เค ที เอ็ม Tech ทรี ซึ่งก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง แล้วก็โดวิโซโซก็ไม่ได้อยู่ในสนามไม่อยู่ในทีมไหนแล้วฮะดังนั้นจะบอกว่ามาร์คมาเกตก็น่าจะเป็นคนที่สถิติสวยหรูที่สุดณตอนนี้อัปเดต อ่านะฮะ แล้วก็แฟบอีกคนนึงนะครับก็แฟบก็รู้สึกว่าไม่ได้คว้า pole แต่ออกสตาร์ทคันที่สอง แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า Ducati ก็แรงจริงๆในล่าสุดในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย มาร์คมาเกตก็ยังไม่รอดนะฮะเจอ Ducati รุม แล้วก็ได้เห็น อาเร็กลินของซูซูกิก็พาตัวเองขึ้นมานะฮะใครจะไปคาดคิดว่าสูบเรียงอย่างซูซูกิเนี่ยจะต่อกรอนกับสูบวีทั้ง Ducati ทั้ง Honda ได้เกือบตลอดรอดฝั่งจริงๆรินเนี่ยมีลุ้นขึ้นโพเดียมนะยัน รอบสุดท้ายเสียด้วยซ้ำแหละ นั่นก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่า สูบเรียงก็สู้ได้ขอเพียงว่าจังหวะมันได้ นะฮะคือสนามมูเจโร่แห่งนี้มันมีจังหวะที่จะใช้ slipstream ได้นะครับได้เยอะด้วยแหละ ถ้าเกิดว่าเข้าถูกเหลี่ยมถูกลาย ในในส่วนของตรงนี้ด้วยแล้วผมก็ได้วิเคราะห์ไปในเมื่อวานนี้แล้วนะครับคลิปรายการว่า เราจะไปบอกว่า Ducati จะแบเบอร์เนี่ยไม่ได้แน่นอนฮะทำไมฮะ ก็คือเอาจริงๆนะ Ducati เนี่ยอาจจะดีในการกด top speed ก็จริงแต่ pace race เนี่ยอาจอาจจะยังยังไม่ดีเท่าไหร่ในในสนามที่เราอาจจะอ้างอิงถึงตรงนี้ แล้วก็หลายคนอาจจะงงว่าเอาแล้ว Yamaha ทำไมมาดีเหลือเกิน มันมีเหตุผลที่มากไปกว่า อี ซี ยู อี ซี ยู ของของตัวเองในตอนนั้นอาจจะมีเหตุผลที่มากไปกว่ายางบริดจสโตนในช่วงนั้น ก็คือทุกคนนะฮะมันเป็นโค้งที่ความเร็วสูงครับอย่าง layout ที่ผมบอกไปต้นคลิปเห็นไหมว่า ในสิบห้าโค้งเนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ยแทบจะไม่มีโค้งไหนที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเลยฮะบางโค้งเกือบสองร้อย ดังนั้นทุกคนต้องเข้าใจเลยฮะว่า Yamaha เนี่ยจะทำได้ดีนะฮะในในโค้งที่มีความเร็วสูง ก็คือมันไม่มันไม่ต้องไปเสียเปรียบในการที่จะแบบว่าถอนคันเร่งเอาง่ายๆอ่ะอันนี้อธิบายแบบภาษาบ้านๆนะ คือถ้าโค้งความเร็วต่ำสมมุติว่าผมบิดมาประมาณสักสามร้อยยี่สิบนะฮะ แล้วอยู่ๆผมจะต้องผ่อนมาให้มันเหลือประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ ซึ่งบางสนามหลายๆสนามมันมี ผ่อนมาเหลือแปดสิบจากสามร้อยยี่สิบเนี่ยหนักไหมฮะ แล้วก็ต้องทดเกียร์ทดเกียร์ตุ๊บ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 ลงมาเนี่ย นะหลังจากนั้นก็จะต้องเร่งขึ้นใหม่ค่อยๆแบบว่าจากเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าขึ้นไปเนี่ย ทุกคนว่าจะต้องใช้เวลาเยอะไหม กับ Ducati ไม่เยอะหรอกฮะแป๊บเดียวเพราะว่า torque หนัก หรือว่า เค ที เอ็ม อีกทีมหนึ่งด้วยแต่กับสูบเรียงอย่างดูคาอ่าอย่างซูซูกิหรืออย่าง Yamaha หนักๆเนี่ย อันนี้เสียเปรียบมากฮะ กว่าที่จะแบบว่า ไล่รอบความเร็วขึ้นมาเนี่ย แต่ในมูเจโร่เนี่ยก็คือ บางทีบิดมาสามร้อย นะฮะแต่ต้องเข้าโค้งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบคือแทนที่จะแบบว่าเข้าโค้งแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเห็นไหมฮะ ดังนั้นคันเร่งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถอนเยอะ รอบต่างๆมันก็เลยเลยกลายเป็นว่าช่วงจังหวะต่อเนื่องไง เนี่ยทำได้ดีนะครับเข้าทางสูบเรียงแหละโดยเฉพาะ Yamaha เนี่ย มันเลยถึงได้เกิดความสำเร็จขึ้นแล้วก็เป็นเหตุผลที่ผมวิเคราะห์ไว้ในคลิปรายการเมื่อวานนี้ล่าสุดว่าก็เป็นจุดนี้แหละฮะที่ Yamaha เนี่ยอาจจะทอนคืนความเสียเปรียบเรื่องของ top speed ก็คือโค้งความเร็วสูงทั้งหลายแต่มันก็ต้องแลกมากับ setting เบรกที่ค่อนข้างที่จะชัวร์และแน่นอนจริงๆผมเองจริงๆก็ถ้ามองในมุม Yamaha ในปีที่มันผ่านมาเนี่ยค่อนข้างแหยงเรื่องนึงตรงที่ว่าก็เป็นห่วงทีมช่างนะฮะว่าจะเซตเบรกได้ถูกถูกใจนักแข่งไหมจะพลาดเรื่องการเซตเบรกไหม คือมูเจโร่มันเป็นสนามที่ต้องเบรกใช้เบรกหนักฮะจะยกลึกไม่ลึกอันนั้นไม่แล้วแต่แต่ใช้เบรกหนักเยอะมากครับเพราะว่ามีการขึ้นเนินลงเนินในโค้ง ตรงนี้ก็นี่ไงถึงถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ Yamaha หรือว่าสูบเรียงทั้งทั้ง Yamaha ทั้งทั้งซูซูกิเนี่ยจะทอนคืน สูบ V อย่าง Ducati หรืออย่าง Honda ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับเบื้องต้นที่นำมาฝากนะฮะเป็นบทวิเคราะห์ที่เอาอ้างอิงจากข้อมูลจริงที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละแล้วก็มาวิเคราะห์ให้ฟังจะจริง มากน้อยเพียงใดก็คือรอดูพรุ่งนี้การซ้อมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สัปดาห์นี้ไม่มี Formula วันก็น่าจะไปที่ Fox Sports เอช ดี เวลาก็ตามที่ผมแจ้งไปนะฮะไม่อยากให้พลาดจริงๆเพราะว่า เอ่อ เอฟ พี หนึ่ง เนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ เอฟ พี สอง เนี่ยสำคัญจริงๆอย่างที่ผมบอกไปนะตัดสิน คิว สอง ได้อย่างน้อยๆเนี่ย สาม สี่ ห้า คันเนี่ยได้แน่นอนนะครับถ้าใครทำเวลาได้ดีใน เอฟ พี สอง นะครับทุกคนโอเคนะครับขาดตกบกพร่องอย่างไรหรืออยากจะทราบอยากจะแชร์ข้อมูลตรงไหนในคอมเมนต์เช่นเคยขอบคุณทุกการติดตามนะครับที่ให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมาทั้งใน YouTube ตรงนี้ใน Facebook Fanpage Biker Man ด้วยนะครับก็ ซึ้งใจอบอุ่นใจจริงๆนะฮะทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรให้ตามต่อในรอบของการซ้อมวันแรกเรามาว่ากันต่อวันนี้ลากันไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีทุกคนครับ